สวัสดีครับ ชาวคนอยากรู้อยากทำ เรามาดูกล่องทีวีนะครับ ยี่ห้อดังเลยครับผมนี่นะ เขาบอกเสียบแล้วไฟเขียวกระพริบนะไหนลองดูครับ ครับ กระพริบแบบนี้ปั๊บปั๊บอย่างนี้นะ ดูไม่ได้เขาบอกดูไม่ได้ครับเดี๋ยวเรามาไข ดูด้านในนะครับ ในเลยครับ ปั๊บ เป็นอย่างนี้ แล้วก็ดูหาครับน่าจะเป็นเกี่ยวกับระบบ power supply นะครับนี่ส่วนนี้ ดูดีๆครับ เจอแล้วครับสีบวม1ตัวครับผม นะฮะ เดี๋ยวทำการถอดเลยครับ ถ้าเสียบดูแล้วถ้าวัดไฟไม่มีไฟเลยนะ ถ้าไม่มีไฟจ่ายออกมาเลยก็แสดงว่าอยู่ที่ IC ครับ IC เสียแน่นอนครับนะ เดี๋ยวเราลองเสียบปลั๊กเดี๋ยวถอดตรงนี้ก่อนถอดออกจากบอร์ดก่อนเดี๋ยวเผื่อมันช็อตอะไรมาเดี๋ยวบอร์ดเสีย อันนี้ครับ เอานี้ ว่าไฟออกนี่ไหม เสียบนะ เสียบไปครับปุ๊บ ทำการวัดไฟครับ วัดไฟครับนี่ครับ แน่นอนไฟมีไฟขึ้นกระพริบกระพริบตรงเนี้ยยังไงไฟก็เข้าแน่นอนครับไม่ต้องไปดูแล้วไฟ300ครับไม่ต้องดูเลย ไม่ต้องดูครับมานี่ก่อนเลยมา แก้ปัญหาตรงส่วนนี้เลยครับเดี๋ยวเราวัดไฟตรงนี้นะ มันจะมี ระวังดีนะครับมันมีไฟนะตอนนี้มีไฟวิ่งมานะครับ ถ้ามีไฟออกดีเลย แต่ถ้าไม่มีไฟเลยเปลี่ยนทั้ง C เปลี่ยนทั้ง IC เนี่ย เปลี่ยนทั้งสองอย่างเนี่ยนะเรียกว่า ตัวเก็บประจุไฟแล้วก็ IC 8 ขา นะครับเดี๋ยววัดไฟดู มันจะจ่ายไฟมาอยู่3ชุดครับผมจะมี20 โวลต์15 โวลต์ 3.3 นะครับเดี๋ยวทำการวัดเลยครับ ตรงนี้เขาเขียนว่า20 โวลต์ดูซิมันจะมาเท่าไหร่ ครับผมชุดที่1ครับ24 โวลต์โอเคครับผมใกล้เคียงครับชุดที่2ครับ เอา17 โวลต์ใกล้เคียงครับ นะครับ บวกลบคาดเคลื่อนนิดหน่อยไม่เป็นไรครับผมมาชุดที่3ครับ 3.3 ครับโอ้ไม่มีครับผม ไฟมาไม่ถึง3 โวลต์เลย สรุปแล้ว
ก็ทำการเปลี่ยน C ที่บวมครับออกครับผม
นะครับพอเลยถอดปลั๊กครับ
ก็ C ตัวนี้ก็ 10 โวลต์ 680 ไมโครครับ
ถอดเลย ถอดเลยถอดปลั๊กเลยครับ นี่นะตัวที่บวมครับนี่มันบวมนะนี่ครับดูครับ นี่ครับมันบวมครับ นะครับนี่ แล้วก็ดูค่าไมโครมัน ดูค่าไมโคร680 ไมโคร 10 โวลต์ นะครับ เดี๋ยวเราจะหาเรามีหาดูของเก่ามันจะมีไหมมันจะได้ไหมมันตรงกันไหม ให้ดูนะหาก่อนนะครับ ทำการหาก่อนนะครับโอเคครับ หาก่อน จะมีไหม ไอ้600ไมโครเนี่ยครับหาดูนะหาได้มีไหม เฮ้ยวันนั้นวางไว้แถวนี้ไปไหนวะ ครับนี่นะเดี๋ยว ไหนเอ่ยไหนเอ่ยเร็วเร็วเร็วเฮ้ยไหนเอ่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 ย ไม่เจอครับเดี๋ยวเราไปหาที่อื่นดูดิไปแบบแกะบอร์ดเก่าดูสิครับนะ ไปหาดู นี่ โอ้โหแล้วมี นี่ครับ เดี๋ยวถอดออกจากตัวเก่าเนี่ย อะไรตัวเก่าเนี่ยครับดูนะ อะไรของเครื่องอะไรไม่ทราบหรอก นี่ครับ นี่ตัวเก่านะนี่ตัวที่ถอดมาครับนี่ก็เหมือนกัน นะความแตกต่างก็คือ ไมโครไม่เท่ากันครับ ไมโครนี่ไมโคร 1,000 ครับแต่อันเก่ามันไมโคร680 680 680ใช่ แต่อันนี้ 1,000 ไมโครนะครับแต่ว่า10 โวลต์เท่ากันครับใส่ได้ครับนะครับ ใส่ได้เลยครับใส่เลย ใส่เลยใส่เลยครับดูบวกลบแล้วนะ นี่ด้านนี้ลบนะครับ ได้เปลี่ยนแล้วครับผม ทำการใส่เลยครับ เสียบดูเลยนะ เดี๋ยวดูครับเดี๋ยวดูนะ ระเบิดไหมเนี่ยไม่ระเบิดนะ แล้ววัดไฟเมื่อกี้ไฟ3 โวลต์มันขาดไป นะวัดไฟ3 โวลต์ดูครับไฟ3 โวลต์ขาดไปเมื่อกี้นะ เอาไปทีละอันเลยแล้วกันเนาะอันนี้ นี่ครับ โอเค โอเคครับ ไฟ3 โวลต์มาแล้วมาแล้วนะ 4โอเคมาแล้วครับผม เราทำการใส่เลยนะชักปลั๊กก่อนครับ ว่ามันจะกระพริบไหมเดี๋ยวดูนะ น่าจะใช้งานได้แล้วครับดูน่าจะใช้งานได้นี่แหละครับ ดูนะไฟกระพริบไหม เห็นไหมครับเห็นนะ ไม่กระพริบแล้วครับ เห็นครับไฟเขียวครับไม่มีกระพริบแล้ว นี่ใช้งานได้ครับเรียบร้อย ทำการประกอบเลยนะครับ โอเคครับทำการประกอบคืนเลยครับ อ้าว เสียบดูทีนึง นะครับเสียบดูทีนึง ครับอ้าวโอเคไหมครับ สำเร็จเรียบร้อย เจอกันคลิปหน้าผมราตรีสวัสดิ์และสวัสดีครับ